เต็มเลยค่ะทุกคน เต็มเลย เยอะมาก ดู เยอะมากเลยนะ ป๊าดหลายคักหลายแน่หลายคักอีหลีจ้าทุกคนหลายหลาย ป๊าดโธ่มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้าทุกคน มีแต่ตัวใหญ่ๆบ่มีคนเก็บนางว่าน่ะถึงเก็บนางก็บ่รู้เนาะจ้าเนาะเพราะมันหลาย มันหลายแฮงจ้าทุกคนหลายหลาย หลายคักหลายแน่ป๊าดโธ่นางสะอ่อน ป๊าดโธ่ เบิ่งจ้าทุกคนโอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่จ้าใหญ่อยู่ ดูสิ โอ้มันจะเก็บง่ายแท้ <laughs> โอ้ยหลายจ้าหลาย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 คักหลายแน่ หลายหลายจ้าทุกคน ตัวบักใหญ่ โอ้นะ สะอ่อนจ้าสะอ่อน หลายคักหลายแน่ป๊าดโถ ป๊าดโถจ้าพุ่นน่ะ หลายหลายจ้าทุกคนหลายคักอีหลีโอ้นะนางสะอ่อนนางเห็นแล้วนางสะอ่อน นั่นค่ะทุกคนป๊าดหลาย หลายโพดหลายโพดตรงนี้ตัวใหญ่มากตรงนี้ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคนโอ้ตรงนี้ยิ่งใหญ่ ป๊าดโถ ยิ่งไปไกลยิ่งใหญ่ยิ่งเยอะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน ป๊าดโถสะอ่อนสะอ่อนพูนจ้ะ ยาวไปฮอดพูน เขาเจ้ามาเล่น ยางผ่านกล่องนะ นางไม่ได้ถ่ายเขานะคะแต่เขาเดินผ่านกล้องหนูเอง <laughs> หูดูค่ะทุกคนดูท้องฟ้าสวยมาก นี่นะ สวยจริง สาวเดินผ่าน สะพานค่ะทุกคนสะพานข้ามเกาะเกาะอันนี้นะ นี่เป็นเกาะนะคะทุกคนเป็นภูเขาเลยแหละเนาะ นี่ตรงนี้นะคะอยู่ในทะเลนะคะ จะบอกว่าข้างล่างก็จะเป็นหอยแมลงภู่ค่ะทุกคนเยอะมากเยอะสุดๆ โอ้น้องหมา น้องหมาเล่นบอล ชอบชนะบอลอะ เยอะมากเลยนะคะทุกคน ป้าดนางละสะอ่อน บักหอยแม่จ้าบักหอยหอยหลายคักหลายแน่ มึงดูล่ะ ป๊าดโถ ทางนี้ก็หลายจ้ะทุกคน หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ปนกันไปเนาะจ้าเนาะตรงแรกตรงนี้นี่หน่วยน้อยอยู่ น้อยอยู่จ้าตรงนี้ เดี๋ยวนางพาไปเบิ่งอยู่เกาะพูนนางรู้ว่ามีพี่คนไทยบ่ เห็นเพิ่นยืนอยู่ในเกาะหอยแมลงภู่เนาะจ้า นี่แม่นฝรั่งก็บ่รู้ เบิ่งจ้าทุกคนโอ้สะออนเนาะจ้าเนาะสะออนสะออน อืม เป็นน้ำเป็นน้ำอยู่จ้าเป็นน้ำเป็นน้ำอยู่ เห็นไหมจ้าทุกคนโอ้ย สะออนมากเลยค่ะทุกคนสะออนสะออน นะคะทุกคนนางก็จะเดินข้าม นางจะไปทางโน้นนะคะทุกคนโอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ เยอะสุดๆเลย ตรงที่นางอยู่นี่นะก็จะเป็นหิน หินตรงนี้นะ ก็ ฝั่งโน้นนะคะเดี๋ยวนางจะไปน่าจะเป็นพี่คนไทยหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันค่ะ คุยเยอะมาก คือสิ่งที่นางไม่เคยเห็นนะในประเทศไทยเรานะ ก็จะเป็นพวกหอยแมลงภู่ที่อยู่ตามโขดหินนะคะทุกคน คือมันเยอะมากจริงๆนะคะ นี่เดี๋ยวนางจะ ถ่ายให้ดูอีกมุมหนึ่ง อย่างนี้นะคะทุกคนอุ้ยอันนี้ตัวใหญ่อ่ะอุ้ยอันนี้ตัวใหญ่ค่ะทุกคนตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่นะ อยากเก็บเอาชนะเออ นี่นะ สะออนนะคะนางสะออน นางเห็นแล้วนางสะออนจ้ะทุกคน ป๊าดหลายคักหลายเนี่ย นางว่านางเจอพี่คนไทยแน่เลย แม่ก็คนเอเชียนี่แหละแต่ไม่แน่ใจ แต่ก็คล้ายฝรั่งอยู่ก็ถ่ายรูปกับหอยแมลงภู่กับทุกคน อยู่ในเกาะตรงโน้นนะอยู่ข้างหลังนางอ่ะ โอ้ตรงนั้นเยอะมาก เยอะสุดๆเลยเดี๋ยวนางพาไปดู นางพาไปดูข้างหลังนางตรงเกาะตรงนี้นะข้างหลัง ข้างหลังค่ะทุกคน นางพาไปดูแป๊บหนึ่ง นี่นะคะทุกคน ใช่หมดเลยนะหอยแมลงภู่นะคะทุกคนคือเต็มชายหาดหมด เต็มไปหมดเลยนะเต็มชายหาดไปหมดเลย ดำๆนะคือหอยแมลงภู่นะคะทุกคน คืออะไรจะเยอะขนาดนี้เนาะ เขาไม่กินกันเนาะ บ้านเนี้ย <laughs> ดูสิ เต็มข้างหลังหมดเลย ดังให้ดูใกล้ๆ เนี่ยค่ะทุกคน ตะปุ่มตะป่ำอุ้ยตรงนี้ตัวใหญ่มาก ตรงนี้ตัวใหญ่ค่ะทุกคน ตัวใหญ่ ใหญ่เลยนี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ใหญ่อยู่ค่ะทุกคนใหญ่ใหญ่เอ้ย เยอะมากเลย เป็นหนามๆเลยนะนางไม่กล้านั่งนะเนี่ยเจ็บก้น <laughs> คือเยอะมากค่ะทุกคนเยอะมากๆเลย ใช่หมดเลย เดี๋ยวนางจะแพนกล้องไปช้าๆนะคะทุกคน นางก็ไม่ทำยังไงเนาะจะไม่ให้เวียนหัวนะ มันเยอะมากเลยนะ ตรงนี้ก็ใช่นะคะทุกคน นี่นะ ตรงนี้ก็เยอะ ว้าว look at that โอ้ มากเลย เยอะจนน่ากลัวนะคะทุกคนบางครั้งอ่ะ มันเยอะเกิน มันเยอะจนน่ากลัว เยอะมากเลย เยอะไปทุกที่เลยนะทุกคน นางไม่ได้ถ่ายซ้ำกันเลยนะ นางถ่ายแบบว่า ไปทุกที่ แต่ก็ไม่ได้หมดนะคะทุกคน เพราะว่า มันเยอะ แล้วมันเหมือนเหมือนกันทุกที่เลยอ่ะ มันเยอะทุกที่เลยนะคะ จะเดินขึ้นเขาหอยแมลงภู่นะคะทุกคน ขึ้นเขาหอยแมลงภู่ โอ้ ตรงนี้ตัวใหญ่อยู่ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ย ดง ดงพุก ดงหอยแมลงภู่ ตรงนี้ตัวใหญ่มาก ตรงนู้นต้องใหญ่มากแน่เลย ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องพาไปดู อีกที่หนึ่งนะ มันเป็นเหมือนเขาวงกตนะนางว่านะ มันดูคล้ายๆนะ มองไกลๆเหมือนคล้ายเขาวงกต แต่เธอก็จะบอกว่าเยอะมาก เยอะที่สุดนะ Oh my god เยอะมากเลยค่ะทุกคน ตรงนี้นะ ฝั่งนี้นะ อยู่ข้างหลังนางนะ คือเยอะมากอะ อะไรจะเยอะขนาดนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ถือว่าตัวใหญ่อยู่นะคะทุกคน ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วเขาก็อยู่ห่างห่างๆกันเนาะ โอ้โห ตรงนี้ใหญ่จริง ใหญ่มากเลย ตรงนี้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน นี่ เขาคงจะงงแหละว่านางทำอะไร นี่เนาะ ใหญ่มาก แต่ตรงนี้มันเหมือนจะมีอะไรที่แบบว่าไอ้เขาเรียกไอ้ตัวนี้นะ ที่มันจะเกาะเกาะนะ มันก็จะเกาะ คือมัน น่าจะ อายุยาวนานนะคะทุกคน ที่มันที่ไอ้ตัวเนี้ยเกาะได้เนี่ย มันต้องใช้เวลานะนางว่านะ มันจะใช้เวลาอยู่ นี่ค่ะทุกคน แต่บางที่ก็ไม่มีนะ ตรงนู้นไม่มี ไปค่ะ นางจะพาเดิน เดินรอบ เดี๋ยวนางเดินเข้าไปข้างในดีกว่า นางเดินออกมาฝั่งนี้ดีกว่า นี่นะคะ ตรงนู้นก็ใช่นะ หอยแมลงภู่เหมือนกัน โอเค นี่นะคะทุกคน มันเป็นเหมือนเขาวงกต <laughs> สวยมาก ดูสิ สวยงามค่ะทุกคน สวยงาม ว้าว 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 นี่นะสำหรับนักท่องเที่ยวนะ ชอบมาเที่ยวกันนะ มาเที่ยวชมหอยแมลงภู่ทุกคน งามอีหลี งามขนาดนัก งามมากเลยอะ วันนี้นางไม่ได้มาเก็บนะคะทุกคน อ้ายตอนแรกนางว่าจะเก็บอยู่แหละ แต่ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะไม่เก็บเนาะ มันเยอะมากเลยอะนางไม่รู้จะเก็บตรงไหน มันตัวใหญ่อยู่นะ อันตรงเนี้ยถือว่าตัวใหญ่นะคะทุกคน อู้ดูข้างบนดิ นะนางจะซูมซูมให้ดูนะคะ พูดถึงนางไม่ต้องซูมก็ได้นะ เข้ามาข้างในในเขาวงกตนะคะทุกคน หอยแมลงภู่หอยแมลงภู่ทั้งนั้นเลยนะคะ คือ อะไรมันจะเยอะขนาดนี้ <laughs> เยอะมากเลยค่ะทุกคน เยอะเยอะ ดูดู ถ้าเป็นบ้านเราเนาะนางอยากเอาไปไว้บ้านเราจังเลยเนาะ เพราะมันเยอะจริงๆค่ะทุกคน เยอะมากๆเลย นางอยากเอาไปไว้ แบบ ไว้บ้านเราอะ เนาะ คงจะสนุกเก็บกันแน่เลยอะนี่นะคะทุกคนคือแบบ มันมันเยอะจริงๆนะ มันเยอะมากเลยอะ ดูมันเป็นภูเขาเลยนะ มันเป็นเขาทั้งลูกเลยอะ นางก็จะเข้าเดินเข้าไปข้างใน ก็จะมีทั้ง หอยเม่น หอย ไอ้นี่นะ หอยเม่น หอยแมลงภู่ หอยลิมปิด ลิมเป็ด อ่า มีลิมเป็ด มีบิงโก้ มีหอยจูบนะ หอยจูบก็มีค่ะทุกคน ตัวใหญ่เหมือนกันนะ หอยจูบอะ โอ้ ตรงนี้ใหญ่อะ อยากเก็บ อืม เก็บดีไหมเอ่ย ไปเก็บบ้านเราก็ได้เนาะ ตรงนี้ก็เยอะ มันเยอะ มันตัวใหญ่ด้วย โห เยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่นางให้ดูนะ นี่เลย เยอะมากเลยค่ะทุกคน เยอะเยอะ นี่นางอยู่ในดง ดงหอยแมลงภู่นะคะ ยืนงงในดงหอยแมลงภู่ เออ อันเนี้ยใช้ได้ถูกต้องมากเลย ยืนงงในดงหอยแมลงภู่ค่ะทุกคน มันเยอะเยอะ นางเห็นหอยเม่น หอยเม่นทุกคน หอยเม่น ติ๊ดติ๊ด อยู่ข้างหอยแมลงภู่เลยนะ ก็ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่อยู่ นี่นะ มีแต่นางอ่ะก้มๆเงยๆอยู่แถวหอยแมลงภู่เนาะทุกคนฝรั่งเขาไม่ได้สนใจเนาะฝรั่งเขาไม่ได้สนใจ ดูสิ แล้วลูกเขาก็เยอะเลย นี่นะคะทุกคน เยอะมาก เยอะสุดๆเลย ตรงนี้สวยนะ ตัวมันดำดิ ตัวมันดำๆ นี่นะคะทุกคน งามหลายจ้ะ งามงามจ้ะ เอาไป เอาไปไว้บ้านเฮานะจ้ะเนาะ โอ้ย ไปไว้บ้านเฮาคือสิดี ป๊าดคมอีหลีเด้อทุกคน คมคมเด้อจ้ะคม แต่ว่ากับบ่ได้บาดมือย้อนดอกว่า คมกับคมสอง มันสองฝาปิดกันเนาะ มันก็คมแบบ นี่เนาะจ้ะ โอ้ งาม งามอีหลีจ้ะทุกคน งามงาม